โลกกลับด้าน Upside Down โดยประวัติศาสตร์โลกกลับด้านเนี่ยยังคงเป็นปริศนาอยู่ครับ และยังไม่ชัดเจนว่ามันเกิดขึ้นมาได้ยังไง หรือทำไมถึงมีอยู่ แต่ว่าดัสตินเนี่ยเคยตั้งข้อสันนิษฐานเอาไว้ครับว่าโลกกลับด้านเนี่ยอาจจะมีอยู่มานานนับพันปี หรืออาจจะมากกว่านั้นเป็นล้านปีก็ได้ ซึ่งเรื่องเนี้ยก็คงต้องรอเฉลยในตอนจบต่อไปครับ แต่ว่ามันก็มีประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นก่อนเหตุการณ์ที่วิลหายตัวไปเนี่ยจะเกิดขึ้นซะอีกครับ และในคลิปนี้เองก็จะพาคุณเนี่ยย้อนเวลากลับไป เพื่อดูช่วงเวลาเหล่านั้นครับว่ามีเหตุการณ์อะไรที่เกิดขึ้นบ้าง ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ทุกท่านก็อยู่กับช่องนักสืบคุงอีกเช่นเคย มาพร้อมกับเรื่องราวประวัติศาสตร์ของโลกกลับด้านนะครับหรือว่า Upside Down จากเรื่อง Stranger Things นั่นเองนะครับ ซึ่งเรื่องที่ผมจะนำมาเล่าให้ทุกคนฟังในวันนี้เนี่ยบางตรงเนี่ยมันก็มีเนื้อหาในซีรีส์เหมือนกันครับหรือว่าบางตรงเนี่ยก็ไม่มีในซีรีส์เช่นเดียวกัน ซึ่งที่ไม่มีในซีรีส์เนี่ยมันก็จะมาจากละครเวทีนะครับละครเวทีเนี่ยผมก็หาภาพประกอบค่อนข้างยากนะครับแต่ว่าก็พยายามหามาให้ทุกคนเนี่ยได้รับชมกันแล้วนะครับเรื่องราวที่มาจากละครเวทีเนี่ยมันต้องทำให้ทุกคนเนี่ยรู้สึกอินกันแน่นอนครับและเรื่องราวเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะไปเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันเลยนะครับ โลกกลับด้านหรือว่า The Upside Down จริง ๆ แล้วเนี่ยทุกคนอาจจะคิดว่ามันถูกสร้างขึ้นเมื่อวันที่ 6 พฤศจิกายน ปีคศ 1983 ใช่ไหมครับ หรือว่าตามไทม์ไลน์เนื้อเรื่องแรกที่วิลเนี่ยได้ถูกจับตัวไป แต่ทว่านั่นกลับไม่ใช่มิติคู่ขนานแรกที่มนุษย์ค้นพบหรือพบเจอครับ ผมจะขอย้อนเรื่องราวกลับไปในปี 1943 จะเป็นเนื้อเรื่องหลักที่ไม่เคยปรากฏในซีรีส์มาก่อนเลยครับ เพราะมันไปปรากฏใน Stranger Things The First Shadow หรือว่าละครเวทีของ Stranger Things นั่นเองครับ ซึ่งก็เป็นคู่หูพี่น้องตระกูลดัฟเฟอร์เนี่ย เป็นคนเขียนบทให้ครับ และเนื้อเรื่องในส่วนนี้ก็เป็นเนื้อเรื่องหลักด้วยครับ โดยเดี๋ยวผมเนี่ยจะขอสรุปเป็นเรื่องราวแต่ละเรื่องให้ทุกคนได้ฟังกันก่อนเลยดีกว่านะครับ ว่ามีเรื่องราวอะไรเนี่ยที่มันสำคัญบ้าง โดยมากันที่เรื่องแรกกันก่อนเลยครับ ครั้งหนึ่งในตอนปี 1943 เนี่ย สหรัฐอเมริกาเนี่ยได้ดำเนินการทดลองลับเกี่ยวกับเรือ USS Eldridge ที่รู้จักกันในชื่อว่า Project Rainbow และยังมีอีกชื่อว่า Philadelphia Experiment โดยหวังว่าจะสร้างสนามพลังที่ทำให้เรือเนี่ยล่องหนได้ และไม่ถูกตรวจจับโดยพวกเยอรมัน แต่ผลเนี่ยมันกลับผิดคาดเลยครับเพราะเรือเนี่ยดันถูกส่งไปยังต่างมิติ โดยส่งไปที่มิติ X ครับ หรือว่า Dimension X นั่นเอง โดยการส่งเรือไปยังมิติ X ครั้งนั้นนะครับ ก็จะทำให้ลูกเรือส่วนใหญ่เนี่ยถูกสังหาร ซึ่งสังหารที่ว่าเนี่ยก็เป็นการสังหารจากเหล่าสัตว์ประหลาดที่มีรูปร่างคล้ายกับมนุษย์ หรือว่านั่นก็คือเดโมโกกอนที่เรารู้จักกันนั่นเองครับ และหลังจากนั้นเรื่องราวเนี่ยมันก็จะผ่านมาอีก 10 กว่าปี มากันในช่วงก่อนปี 1959 คือระยะเวลาตรงนี้มันไม่เป็นที่ระบุไว้ชัดเจนนะครับว่าเวลาไหนกันแน่ ซึ่งใน Stranger Things Wiki เนี่ยก็เขียนระบุเวลาไม่ชัดเจนเลยครับ อีกทั้งมีการเขียนไทม์ไลน์ที่ค่อนข้างงงเลยครับ เพราะงั้นตรงนี้เนี่ยผมก็เลยต้องเอาเนื้อเรื่องเนี่ยมาเชื่อมโยงกันเองนะครับว่าตรงไหนเนี่ยมันเชื่อมกับตรงไหนนะครับ ถ้าข้อมูลมันมีผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยละกันนะครับ มากันที่เรื่องราวของดรเบรนเนอร์ เบรนเนอร์เนี่ยได้พูดถึงอดีตของตัวเองว่า พ่อของเขาเนี่ยคือกัปตันและผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียว จากการทดลองของเรือ USS Eldridge เขาเนี่ยได้กลับสู่โลกปกติพร้อมกับบาดแผลสาหัส แต่ทว่าพ่อของเบรนเนอร์กลับมีกรุ๊ปเลือดพิเศษที่ไม่เหมือนกับใคร เพราะงั้นเมื่อมาร์ตินเบรนเนอร์เนี่ยได้รู้เรื่องราวเหล่านี้เข้าไปนะครับ ก็ทำให้เขาเนี่ยอุทิศชีวิตเพื่อค้นหาความจริงเกี่ยวกับเบื้องหลังของเหตุการณ์ดังกล่าว และได้ก่อตั้งโครงการ Nevada Experiment เพื่อพยายามทำซ้ำการทดลองบนเรือ Eldridge แต่อย่างไรก็ตามนะครับหนึ่งในเจ้าหน้าที่ที่ประจำฐานทัพเนวาดากลับเป็นสายลับของโซเวียตทำให้เขาเนี่ยสามารถหลบหนีไป พร้อมกับขโมยเทคโนโลยีสำคัญ และนำมันไปซ่อนไว้ในถ้ำแห่งหนึ่งในเนวาดา ซึ่งถ้ำถ้ำนั้นก็คือถ้ำที่แม็กซ์ได้ไปพบเจอนั่นเองครับ และทำให้ได้รู้ความจริงว่าเวกนาหรือเฮนรี่กลัวในถ้ำนี้มาก ในเหตุการณ์เดียวกันนะครับ ขณะนั้นเฮนรี่เนี่ยอายุวัยเพียงแค่ 8 ขวบ และครอบครัวของคริลที่อาศัยอยู่ในเมืองเรเชลรัฐเนวาดา ระหว่างที่เฮนรี่เนี่ยสำรวจถ้ำและเล่นแว่นส่องทางไกล เขาก็ได้พบกับเทคโนโลยีที่ถูกขโมยโดยบังเอิญ และมันก็ทำงานขึ้นอย่างกระทันหันทำให้ส่งเฮนรี่เนี่ยเข้าไปใน Dimension X ใน Dimension X เฮนรี่เนี่ยรู้สึกและสัมผัสได้ถึงเงาดำลึกลับ แต่ว่าหลังจากนั้น 12 ชั่วโมงเฮนรี่เนี่ยก็สามารถกลับมาสู่โลกเดิมได้ แต่เขาเนี่ยกลับมาพร้อมกับเลือดที่เต็มตัวไปเลยครับ รวมถึงเลือดในร่างกายเขาที่ถูกเปลี่ยนเป็นกรุ๊ปเลือดพิเศษ แบบเดียวกับผู้รอดชีวิตจากเรือเอลเดริกหรือว่าพ่อของเบนเนอร์ และพลังจิตที่ตื่นเต็มที่ รวมถึงจิตใจที่เริ่มผิดปกติด้วย เหมือนมีบางอย่างฝังติดกับเขามานั่นเองครับ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของพลังและความมืดที่พาเฮนรี่เนี่ยเดินทางไปสู่เส้นทางแห่งการเป็นเวกนาในอนาคต หลังจากนั้นเบรนเนอร์เนี่ยก็ได้ตามตัวเฮนรี่เจอ เพราะว่าเฮนรี่เนี่ยทำแว่นส่องทางไกลตกไว้ในถ้ำมากันในเดือนตุลาคมปีคศ 1959 ครอบครัวของคริลที่ประกอบไปด้วยวิกเตอร์ เวอร์จิเนีย เฮนรี่ และอลิสคริลได้ย้ายเข้าสู่บ้านหลังใหม่ในเมืองฮอว์กินส์ เฮนรี่เนี่ยเขาเป็นเด็กที่ถูกกลั่นแกล้งอยู่เป็นประจำ ทำให้เขาเนี่ยมีปัญหาด้านอารมณ์ และมีพลังจิตที่น่าทึ่ง แต่เขาเนี่ยก็เป็นคนที่ไม่ค่อยเป็นมิตรสักเท่าไหร่ ทำให้เฮนรี่เนี่ยไม่มีเพื่อนเลยแม้แต่คนเดียวครับ แต่แม้จะเป็นเช่นนั้นเฮนรี่เนี่ยกลับได้ผูกมิตรกับแพตตี้นิวบี้ครับ หรือว่าลูกสาวของครูใหญ่ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยคงไม่คุ้นกันหรอกครับ แต่ผมจะพูดให้คุ้นมากกว่านั้น เธอเนี่ยคือน้องสาวของบ๊อบครับ หรือว่าแฟนของจอยส์ที่ได้ตายในซีซั่น2 นั่นเองครับ ซึ่งเฮนรี่กับแพตตี้นิวบี้เนี่ยก็มีความสัมพันธ์ที่ ดีต่อกันนะครับในเชิงชู้สาว และก็เป็นคนคนหนึ่งเลยนะครับที่รู้เรื่องราวเกี่ยวกับพลังจิตของเฮนรี่ ซึ่งเฮนรี่เนี่ยเขาก็คิดว่าพลังของเขาเนี่ยมันชั่วร้ายครับทำให้เขาเนี่ยเป็นกังวลอย่างมาก แต่ว่าแพตตี้เนี่ยก็ได้เตือนกับเฮนรี่ไว้ครับว่าจริง ๆ แล้วถ้าเฮนรี่เนี่ยเรียนรู้ที่จะควบคุมพลังและใช้มันเพื่อทำสิ่งดีๆ พลังนั้นเนี่ยมันจะมีประโยชน์อย่างมาก และในระหว่างนั้นเองจอยส์ในวัยสาวก็พยายามที่จะจัดละครเวทีเรื่อง Dark of the Moon ด้วยครับที่เป็นละครเวทีเกี่ยวกับเด็กชายแม่มดที่ตกหลุมรักหญิงสาวมนุษย์ โดยสุดท้ายเนี่ยก็จะได้เฮนรี่กับแพตตี้มาเป็นนักแสดงในเรื่องนี้ ใช่ครับ ตามที่เราได้เห็นในความทรงจำของเฮนรี่ที่แม็กซ์เนี่ยได้เข้าไปเห็นในซีซั่น5เลยครับ และในวันหนึ่งเองครับ ขณะที่เฮนรี่เนี่ยอยู่ห้องใต้หลังคาเพียงคนเดียว เขาก็ได้ถูกครอบงำโดยสิ่งลึกลับในความมืดทำให้จิตใจของเขาถูกดึงเข้าสู่พื้นที่ที่เรียกว่าสนามรบ และตรงนั้นเองทำให้เฮนรี่เนี่ยได้ฆ่าสัตว์ประหลาดไปหลายต่อหลายตัวเลยครับ ซึ่งตั้งแต่วันนั้นเฮนรี่เนี่ยก็ยังคงถูกหลอกหลอนด้วยภาพของ monster ที่รูปร่างคล้ายกับมนุษย์ด้วยทำให้เขาหลอนฆ่าสัตว์ไปหลายต่อหลายตัว จนวันหนึ่งเงามืดของเขาเนี่ยก็ได้ปกคลุมจิตใจ แต่ยังไม่ทั้งหมด แต่นั่นเนี่ยก็เพียงพอที่ทำให้เขาเผลอไปฆ่าแมวของคลอเดียยอน หรือว่าแมวของแม่ดัสตินนั่นเองทำให้เขาเนี่ยเริ่มหวาดกลัวในตัวเอง ว่าในที่สุดเขาอาจจะถูกบังคับให้ลงมือฆ่าแพตตี้ก็ได้ และเพราะเหตุการณ์ที่สัตว์ตายเกลื่อนกลาดนั่นเองครับ ก็เลยทำให้เรื่องเนี่ยมันเข้าไปถึงหูของบ๊อบ ดังนั้นบ๊อบเลยมีแผนการดีๆ ในการสืบสวนเรื่องราวเหล่านี้ เลยไปขอความช่วยเหลือจากฮอปเปอร์และจอยส์ในการช่วยสืบสวนในครั้งนี้ และต่อมาแพตตี้เนี่ยก็ได้ขอร้องให้เฮนรี่ใช้พลังเพื่อตามหาแม่แท้ๆของเธอ ในขณะที่เฮนรี่เนี่ยกำลังใช้พลังและเข้าไปในช่องว่างนั้น เขาก็ได้สูญเสียการควบคุม และ monster ตัวเดิมก็ได้เข้ามาคุกคามเขาอีกครั้งทำให้แพตตี้เนี่ยตกใจกลัว และในขณะเดียวกัน พ่อของเธอเนี่ยก็ได้เข้ามาเห็นเหตุการณ์พอดีทำให้พ่อของแพตตี้เนี่ยถูกโจมตีจนเกือบเสียชีวิต ซึ่งมันไม่ใช่ฝีมือของเฮนรี่โดยตรงหรอกครับ แต่ว่าเขาเนี่ยถูกควบคุมอยู่ แพตตี้จึงพยายามปลุกสติและให้กำลังใจเฮนรี่ครับ เพราะงั้นเขาจึงสามารถหยุดยั้งเหตุการณ์ไว้ได้ แต่มันก็ไม่ทันเวลาครับ เพราะว่าพ่อของแพตตี้ถูกทำร้ายจนตาบอดและบาดเจ็บสาหัส หลังจากนั้นพ่อของแพตตี้เนี่ยก็ถูกส่งเข้าไปที่โรงพยาบาล ส่วนแม่ของเฮนรี่อย่างเวอร์จิเนียเนี่ยก็ได้ส่งตัวเฮนรี่ให้กับดรมาร์ตินเบนเนอร์ และเมื่อพ่อของแพตตี้ได้ฟื้นขึ้นมา เขาก็ได้บอกกับแพตตี้ไว้ว่าเฮนรี่เนี่ยได้ช่วยเขาจาก monster เขาได้วาดภาพเงาร่างปีศาจนั้นลงในกระดาษ และยื่นให้ลูกสาวเขา ซึ่งภาพภาพนั้นนั่นก็คือ Mind Flayer นั่นเองครับ ต่อมาเฮนรี่เนี่ยก็ได้ใช้แทงแยกประสาท แสดงให้เบรนเนอร์เนี่ยเห็นภาพสิ่งมีชีวิตที่รูปร่างเนี่ยคล้ายกับมนุษย์ผ่าน The Void มันถูกฉายขึ้นบนหน้าจอขณะที่ร่างของเฮนรี่เนี่ยเริ่มชักและเกร็งเบรนเนอร์เนี่ยพยายามบีบบังคับให้เฮนรี่เนี่ยฆ่าไอสัตว์ประหลาดนั่น แต่เฮนรี่เนี่ยลงมือฆ่าไม่ได้ เลยทำให้เกิดลูกหลงเป็นเจ้าหน้าที่สองนายที่เสียชีวิตแทน และเพราะเหตุการณ์นี้นะครับก็เลยทำให้ดรเบรนเนอร์เนี่ยหรือว่าเฮนรี่มีจุดอ่อนอยู่ ซึ่งนั่นน่ะทำให้เขาไม่ยอมที่จะฆ่าสัตว์ประหลาดนั่น ต่อมา เขาก็ได้รู้ว่าคนคนนั้นคือแพตตี้ ดังนั้นเบรนเนอร์เนี่ยจึงตามล่าและพยายามที่จะฆ่าเธอ และด้วยความกลัวจนถึงขีดสุดเฮนรี่ก็เลยขอเบรนเนอร์กลับบ้านครับ เหตุการณ์ตรงนี้เนี่ยผมไม่รู้ว่าเบรนเนอร์เนี่ยให้กลับบ้านเองหรือว่าเฮนรี่เนี่ยหนีออกมานะ ผมไปหามาหลายแหล่งข้อมูลแล้ว แต่ว่าไม่พบเจอเกี่ยวกับเรื่องราวตรงนี้เลยนะครับ เพราะงั้นก็ขอเว้นไว้นะที่เข้าใจตรงกันนะครับ ว่าถ้าอยากไปรู้จริงๆเนี่ยก็คงต้องไปดูละครเวทีที่ลอนดอนแล้วล่ะครับ หลังจากนั้นเฮนรี่ก็ได้กลับบ้าน แต่พอเขาได้กลับบ้านเนี่ยเขาก็รับรู้ได้ถึงเรื่องราวของครอบครัวเขาเลยครับว่าครอบครัวของเขาเนี่ยไม่ได้ดีใจเลยสักนิดที่เขาเนี่ยได้กลับมาบ้านเฮนรี่เนี่ยเขาได้ลองใช้พลังจิตอ่านความคิดของแม่ และพบว่าเธอเนี่ยต้องการส่งเขากลับไปให้เบรนเนอร์ทำให้เฮนรี่โกรธมากและยอมจำนนต่ออิทธิพลของเงาดำลึกลับนั้นครับ ส่งผลให้เกิดการสังหารหมู่ในบ้านของตระกูลคริลตามที่เราได้เห็นในซีรีส์ของซีซั่น4เลยครับ และเพราะจากเหตุการณ์นั้นวิกเตอร์คริลก็ได้ถูกกล่าวหาว่าเป็นฆาตกรที่ฆ่าเวอร์จิเนียและอลิสจากการที่จอยส์บ๊อบฮอปเปอร์เนี่ยเข้าใจผิด เพราะว่าเหตุการณ์สัตว์ที่ถูกฆ่าในช่วงนั้น ตรงนี้ผมก็ไม่รู้เช่นกันนะครับว่าจอยบ๊อบฮอปเปอร์เนี่ยเขาไปสืบมายังไงนะครับทำไมวิกเตอร์เนี่ยถึงโดนรับโทษวิกเตอร์คริลเนี่ยก็เลยถูกกล่าวหาว่าเป็นฆาตกร และไม่นานต่อมาเฮนรี่เนี่ยก็ได้เดินทางกลับไปที่โรงเรียนฮอว์กินส์เพื่อช่วยแพตตี้ให้รอดจากเบรนเนอร์ขณะนั้นเองนะครับการแสดง Dark of the Moon เนี่ยมันก็กำลังดำเนินการอยู่ หรือว่าละครที่จอยส์เนี่ยเป็นคนสร้างครับบนคานด้านบนเวทีเนี่ยเฮนรี่ได้พบกับแพตตี้อีกครั้ง แต่เบรนเนอร์เนี่ยก็ได้ปรากฏตัวขึ้นที่อีกฟากของเวที เขาบอกกับเฮนรี่ว่าแพตตี้เนี่ยคือจุดอ่อนและในขณะเดียวกัน เงามืดเนี่ยก็ได้ปกคลุมจิตใจของเฮนรี่อีกครั้ง เฮนรี่เนี่ยพยายามต่อสู้กับจิตใจของเขา และเขาก็ได้บอกกับแพตตี้ว่าเขาเนี่ยได้ตามหาแม่ที่แท้จริงของเธอพบแล้ว เธอคือนักร้องใน Stardust Casino เมืองลาสเวกัสทำให้แพตตี้เนี่ยตกใจมาก และในจังหวะที่เฮนรี่เนี่ยกำลังสับสนครับ อิทธิพลของเงาดำก็ได้เข้าควบคุมเขาอีกครั้งทำให้เฮนรี่เนี่ยได้ผลักแพตตี้ตกจากคานเวทีทำให้สถานการณ์ทุกอย่างเนี่ยมันเกินที่จะควบคุม เบรนเนอร์เนี่ยจึงได้พาเฮนรี่กลับที่ห้องทดลองฮอว์กินส์ ส่วนแพตตี้เนี่ยก็ถูกส่งเข้าโรงพยาบาล และหลังจากนั้นเฮนรี่ก็ไม่เคยได้ออกจากแลบฮอว์กินส์อีกเลย หลังจากนั้นในปี 1969 นักศึกษามหาวิทยาลัยอินเดียนาอลิส จอห์นสัน ก็ได้เข้าร่วมโครงการทดลอง MK Ultra ที่ดำเนินการโดยดรเบรนเนอร์ ในการทดลองนี้เนี่ย จอห์นสันต้องเสพยาที่มีผลต่อจิตประสาท และระหว่างนั้นเธอก็ต้องอยู่ในสภาพที่มีจิตหลอนแบบนั้น ซึ่งเพราะเหตุการณ์นั้นก็เลยทำให้เธอเนี่ยมีนิมิตที่น่ากลัว ถึงสิ่งที่เธอเรียกว่า The Bennett ซึ่งเป็นสถานที่ประหลาด โดยสถานที่นี้เนี่ยจะเต็มไปด้วยสปอร์ เส้นใยและสัตว์ประหลาด เบรนเนอร์เนี่ยมองว่านิมิตเหล่านี้เนี่ยเป็นเพียงแค่ผลข้างเคียงของยาเขา ไม่ใช่สิ่งที่เปิดเผยความจริงหรือว่าความสำคัญใดๆครับ จนกระทั่งในปี 1979 การเนรเทศของเฮนรี่ก็ได้เริ่มต้นขึ้นครับ ดรเบรนเนอร์เนี่ยได้ทำการยับยั้งพลังของเฮนรี่เอาไว้ ด้วยชิปที่ฝังเอาไว้ และบังคับให้เขาเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ดูแลห้องทดลองฮอว์กินส์ และระหว่างทำงานเองเฮนรี่เนี่ยก็ได้สร้างความสัมพันธ์กับอีเลเว่นด้วยครับ ซึ่งอีเลเว่นก็เป็นเด็กทดลองหมายเลข 11 ของเบรนเนอร์ และในวันที่ 8 กันยายน ปี 1979 เฮนรี่เนี่ยก็ได้หลอกล่อให้อีเลเว่นถอดชิปออก โดยที่เธอเนี่ยไม่รู้ตัวตนที่แท้จริงของเขาเลยว่าเขาเนี่ยเป็นใครกันแน่ และเมื่อพลังเนี่ยกลับคืนมา เฮนรี่ที่เต็มไปด้วยความแค้นและสภาพจิตใจที่วิปริตก็ได้ระเบิดอารมณ์และสังหารเด็กในห้องทดลองคนอื่นๆ และในตอนแรกเฮนรี่ก็พยายามที่จะช่วยเอเลเว่นแต่ว่าเธอเนี่ยดันไม่เข้าใจในเจตนาที่แท้จริงของเฮนรี่ เพราะงั้นเฮนรี่เนี่ยเลยพยายามที่จะฆ่าเอเลเว่นก่อนที่เอเลเว่นเนี่ยจะได้สติแตกและปล่อยพลังออกมาสู้กับเฮนรี่ ในที่สุดเธอก็สามารถเอาชนะเขาได้ ซึ่งเพราะเหตุการณ์นั้นก็เลยทำให้เฮนรี่เนี่ยถูกพุ่งออกไปยังพื้นที่ประหลาดระหว่างมิติ ซึ่งที่เขาตกไประหว่างมิตินั้น เป็นพื้นที่ระนาบคู่ขนานทั้งสองชั้น เต็มไปด้วยภูมิประเทศ และเป็นภูเขาที่มีพายุที่รุนแรง เขาเนี่ยถูกฟ้าผ่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าจากสายฟ้าที่พุ่งข้ามระนาบทั้งสอง และทำให้เกิดการทำลายของร่างกายในตอนนี้ ซึ่งนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงรูปร่างร่างกายของเขา ตั้งแต่นั้นเฮนรี่ก็ค่อยๆกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่อาจจะจำได้ว่าเป็นมนุษย์อีกต่อไป เขาได้เริ่มกลายเป็นเวกนานั่นเองครับ หลังจากที่เขาเนี่ยสามารถเอาตัวรอดจากการตกและข้ามมิตินี้ได้ เฮนรี่ก็จะออกจากพื้นที่ระหว่างมิติ และเข้าสู่มิติ X แม้ว่าบางบันทึกเนี่ยจะบันทึกไว้ว่าเฮนรี่จะเคยไปมิตินี้เมื่อเขายังเป็นเด็ก แต่ในวัยผู้ใหญ่เนี่ยเขากลับจำอะไรไม่ได้เลย ซึ่งนั่นอาจจะเป็นเพราะว่าเขามีความทรงจำที่แตกหักอยู่ครับ หรือว่าเขาอาจจะมีภาวะความทรงจำที่หายไป เนื่องจากว่าเขาเนี่ยเจอความทรงจำที่เลวร้ายมากๆมาครับ แรกเริ่มเนี่ยเฮนรี่คิดว่ามิตินี้เนี่ยเป็นเหมือนดินแดนชำระบาปครับ แต่ไม่นานเนี่ยเขาก็ได้เปลี่ยนความคิด โดยมองว่ามันคือดินแดนบริสุทธิ์ที่ไม่เคยถูกมนุษย์ทำลาย เขาเนี่ยได้เริ่มสำรวจพื้นที่ต่างมิติตรงนี้ และได้พบสิ่งมากมายรวมถึงเผ่าพันธุ์ของนักล่า และท้ายที่สุดแล้วเฮนรี่ก็ได้ค้นพบกับสิ่งที่ไม่ธรรมดาที่สุด สิ่งมีชีวิตที่เป็นมวลสารของอนุภาคหมุนวนราวกับพายุ เขาเนี่ยได้ใช้พลังจิตในการเชื่อมต่อกับสิ่งมีชีวิตอนุภาคเหล่านี้ และใช้พลังนั้นเพื่อปั้นขึ้นมาให้เป็นรูปร่างที่เขาพึงพอใจ ซึ่งสิ่งมีชีวิตนั้นได้กลายเป็นสัตว์ยักษ์รูปร่างคล้ายกับแมงมุม ซึ่งคล้ายกับสิ่งมีชีวิตในจินตนาการของเขา ที่เขาเนี่ยคิดเอาไว้ตั้งแต่เด็ก โดยสิ่งมีชีวิตนี้เนี่ยต่อมาจะถูกเรียกว่า Mind Flayer และเรื่องราวการสำรวจของเฮนรี่เนี่ยก็คงดำเนินต่อไปเรื่อยๆ เขาได้ทดลองอะไรต่อมีอะไรไปเรื่อยๆ ในโลกแห่งนั้น จนกระทั่งในปี 1983 การติดต่อสู่โลกภายนอกครั้งแรกของเฮนรี่เนี่ยก็ได้เริ่มต้นขึ้น หลังจากการสังหารหมู่ของการหายตัวไปของเฮนรี่ อีเลเว่นเนี่ยก็จะกลายเป็นจุดสนใจหลักของดรเบรนเนอร์ และดรเบรนเนอร์เองก็ได้ทำการทดลองใหม่ครับ ซึ่งจะให้อีเลเว่นเนี่ยอยู่ในสภาวะจิตใจ ใช้พลังจิตผ่านแทงน้ำตัดประสาทสัมผัส ซึ่งนั่นก็ทำให้เธอเนี่ยสามารถรับรู้ได้ถึงผู้คนที่อยู่นอกสถานที่ได้ ซึ่งเพราะสภาวะนี้นั่นเองนะครับ ก็เลยทำให้เบรนเนอร์เนี่ยต้องการที่จะใช้ความสามารถนี้ในการสอดแนมศัตรูของฝั่งรัสเซีย แต่ในขณะที่เอเลเว่นเนี่ยกำลังแอบดักฟังสายลับรัสเซียจากสภาวะจิตของเธอ เธอก็ได้เผชิญหน้ากับปีศาจโดยบังเอิญ ซึ่งพอเบรนเนอร์เนี่ยรับรู้ได้แบบนั้น เบรนเนอร์เนี่ยก็เลยให้อีเลเว่นติดต่อกับปีศาจตัวนั้น อีเลเว่นเนี่ยก็เลยทำการติดต่อกับปีศาจตัวนั้นโดยบังเอิญ แต่ขณะที่สิ่งมีชีวิตนั้นกำลังดูดกินไข่สีเหลืองขนาดใหญ่ ประตูมิติอีกบานเนี่ยก็เกิดรอยแยกขึ้นบนผนังของห้องทดลองทำให้เหล่านักวิทยาศาสตร์เนี่ยต่างตื่นตระหนกและสับสนกันอย่างมาก เพราะประตูประตูนี้มีความแตกต่างกับประตูในปี 1979 และประตูบานใหม่นี้ก็ไม่ได้ปิดตัวอย่างรวดเร็วด้วย แต่เปิดค้างอยู่ ซึ่งความสำคัญของประตูนี้เนี่ยจะทำให้มันได้รับชื่อในเวลาต่อมาว่า Mother Gate นั่นเอง และยังไม่ทราบเป็นที่แน่ชัดว่าเพราะอะไรถึงเป็นแบบนี้ แต่ในช่วงเวลาที่เอเลเว่นเนี่ยได้สัมผัสกับปีศาจนั้น เขาก็ได้กระตุ้นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ขึ้นมา มิติเดิมเนี่ยได้เปลี่ยนรูปลักษณ์ไปโดยสิ้นเชิง หรือไม่ก็มีมิติใหม่ที่ได้ถูกสร้างขึ้นอย่างสมบูรณ์ เป็นสำเนาสมบูรณ์ของโลกมนุษย์ โดยมิติใหม่ที่ปรากฏขึ้นเนี่ยจะเป็นแบบเดียวกับโลกมนุษย์เลย แต่เป็นโลกมนุษย์ที่อยู่ในสภาพหยุดนิ่ง เหมือนอยู่ในวันที่ 6 พฤศจิกายน ปี 1983 เป๊ะๆเลย แต่ทว่ามันกลับเต็มไปด้วยเถาวัลย์ สปอร์ และเยื่อชีวภาพต่างๆ อีกทั้งไม่มีมนุษย์อาศัยอยู่เลยแม้แต่คนเดียว ซึ่งต่อมาสถานที่นี้จะถูกเรียกว่า Upside Down หรือในภาษาไทยเราจะรู้จักกันในชื่อโลกกลับด้าน ในเวลาเดียวกันในวันที่ 6 พฤศจิกายน ปี 1983 มอนสเตอร์จากโลก Upside Down ก็ได้ออกมาสู่โลกมนุษย์และสังหารเหยื่อรายแรกของมัน ซึ่งนั่นก็คือนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งที่พยายามหนีออกจากห้องแลบ และในคืนเดียวกันวิลไบเออร์ก็ได้ถูกเดโมกอร์กอนลักพาตัวไปขณะที่กำลังกลับบ้าน ซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นแผนของเฮนรี่ทั้งหมดเลยครับ และหลังจากนั้นเนี่ยเรื่องราวทั้งหมดมันก็จะดำเนินมาเหมือนในซีรีส์เลยครับ เป็นการผจญภัยของเหล่าผู้คนในเมืองฮอว์กินส์ และคลิปนี้เนี่ยก็คงต้องจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปของผมเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ and Subscribe ให้แก่ช่องของผมด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าให้ดีเนี่ยก็อย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนๆฟังกันได้นะ แบ่งปันเรื่องราวสนุกสนานแบบนี้ให้กับเพื่อนๆของทุกท่านได้ฟังกันได้นะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ